สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในเรื่องของพัฒนาการของทวีปยุโรปค่ะ ในช่วงยุคใหม่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะสอนในเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะว่าทำไมถึงต้องมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม แล้วการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นในรูปแบบไหนนะคะ และจะมีการสรุปนะคะในเรื่องของพัฒนาการทวีปยุโรปทั้งหมดเลยนะคะในแต่ละด้าน ซึ่งวันนี้นะคะครูเนี่ยจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำด้วยนะ ซึ่งเป็นแบบทดสอบที่คำตอบนะคะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะอ่ะวันนี้นะมาเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะ ในเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมของโลกตะวันตกนะคะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะของโลกตะวันตกเนี่ยซึ่งจากครั้งที่แล้วนะคะที่เราเรียนไปการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่เนี่ยเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่การปฏิรูปศาสนานะคะ การที่นักเดินเรือเนี่ยเดินเรือไปยังดินแดนต่างๆ พอเขามีอาณานิคมนะคะมีดินแดนในอาณานิคมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจึงทำให้ความต้องการนะคะความต้องการความมั่นคงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน พอเพิ่มมากขึ้นนะคะนักเรียนเขาก็ต้องการผลผลิตที่เริ่มมองไปในเรื่องของการค้าและจึงทำให้มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม การปฏิวัติอุตสาหกรรมคืออะไรนะคะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงการผลิตนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยการผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยเขาจะใช้คนนะคะ ใช้คนใช้สัตว์ ใช้แรงงานคนใช้แรงงานสัตว์ แต่ทีนี้ด้วยผลผลิตด้วยระยะเวลาเนี่ยมันไม่เพียงพอค่ะนักเรียน จึงทำให้มีแนวคิดในการที่จะนำพวกเครื่องจักรต่างๆเนี่ยมาใช้นะคะ ซึ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือเปลี่ยนจากแรงงานสัตว์นะคะ มาใช้เป็นเครื่องจักรให้เขาทำงานแทน เพราะเครื่องจักรเนี่ยสามารถทำงานได้รวดเร็วผลผลิตก็ได้เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้น2ครั้งนะคะ ครั้งแรกเกิดขึ้นนะคะและสำเร็จเป็นประเทศแรกของโลกเลยก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ สามารถปฏิวัติอุตสาหกรรมได้เป็นประเทศแรกนะคะ ก็เพราะว่าเขามีความมั่นคงในเรื่องของการเมืองนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยเริ่มมีธนาคารแห่งแรกเกิดขึ้น ทรัพยากรในที่นี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่าประเทศอังกฤษเนี่ยมีอาณานิคมเนี่ยที่มากพอแล้วนะคะ จึงทำให้เขามีทรัพยากรเนี่ยเกือบไปทั่วโลกเลย แล้วก็มีความพร้อมในทุกๆด้าน จึงทำให้เขาเนี่ยบรรลุผลสำเร็จเป็นประเทศแรกนั่นเองนะคะทีนี้นะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเขาเปลี่ยนจากการใช้แรงงานคนนะคะ ใช้แรงงานสัตว์มาเป็นเครื่องจักรแทน ซึ่งในยุคแรกนะคะ เจมส์วัตต์เนี่ยได้มีการคิดค้นค่ะ คิดค้นการใช้เครื่องจักรไอน้ำนะคะ เป็นเครื่องผลิตนะคะ มีเครื่องทอผ้าด้วยนะ พลังงานเชื้อเพลิงนะคะ ในยุคแรกจะเป็นพลังงานไอน้ำนะคะถ่านหินแล้วก็เหล็กนะที่เขาจะนำมาใช้ในการประกอบในการมาใช้เป็นตัวกระตุ้นนะคะขับเคลื่อนเครื่องจักรของเขานั่นเองนะ ทีนี้ผลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะในครั้งแรกแน่นอนเลยว่าเมื่อมีเครื่องจักรแล้วนะคะนักเรียน โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะในเมืองใหญ่ๆนะคะมีการกระจุกตัวเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของคนนะคะจากชนบทมาอยู่ในเมืองใหญ่มากขึ้นนะคะก็เกิดเป็นชุมชนแออัดทีนี้ในครั้งที่2นะคะครั้งที่2เนี่ยก็เริ่มมีการนำแนวคิดนะคะจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่1เนี่ยมาต่อยอดมา mix and match ทำให้มันดีมากขึ้นทำให้มันเจริญมากขึ้นนะคะโดยมีการปรับนะคะในเรื่องของเครื่องจักรที่ใช้นะคะทำให้มันมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ประเทศนะคะประเทศที่2เนี่ยที่ถือว่าเป็นประเทศก้าวหน้าในการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยในครั้งที่2ก็คือประเทศเยอรมันนั่นเองนะคะเขาจะเน้นในเรื่องของอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลแล้วก็อุตสาหกรรมเหล็กกล้านะคะเชื้อเพลิงที่ใช้นักเรียนดูนะคะครั้งที่1เนี่ยเชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นพวกไอน้ำนะคะไอน้ำถ่านหินเหล็ก แต่ในการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่2นะคะเขาจะเริ่มมีการนำไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันนะคะมาใช้แล้วเห็นไหมความแตกต่างเนี่ยก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผลก็ไม่ต่างกันเลยนะคะเกิดโรงงานเกิดชุมชนแออัดนะคะในเมืองใหญ่ๆนะ ทีนี้นะคะที่ครูพูดมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะซึ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนักเรียนจะต้องทราบนะคะนักเรียนจะต้องทราบว่า ทำไมล่ะและทำไมเราถึงต้องเรียนนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับโลกนะนักเรียน เราเกิดมานะอย่างครูเกิดมานะครูก็เห็นแล้วว่าโลกของเรามีเครื่องจักรนะคะมีโรงงานอุตสาหกรรมแต่เราต้องรู้ว่าโลกใบนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะจึงทำให้ มีโรงงานอุตสาหกรรมมีเครื่องจักรเกิดขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าจุดเริ่มต้นนะคะมาจากยุโรปจุดเริ่มต้นเกิดจากมนุษย์ที่มีความต้องการเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะ <coughs> ทีนี้นะคะในวันนี้นะอย่างที่ครูบอกไปนะคะว่า ครูจะสรุปที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะในการเรียนนะคะประวัติศาสตร์พัฒนาการของทวีปยุโรปเนี่ยครูได้บอกนักเรียนไปแล้วว่าเราแบ่งเป็น4ยุคใหญ่ๆนะคะคือยุคโบราณนะคะยุคโบราณยุคกลางนะคะยุคกลางใช่ไหมยุคโบราณยุคกลาง ยุค การในยุคของเรเนซองส์นะคะ ยุคใหม่ ยุคปัจจุบัน แต่ในช่วงของเรเนซองส์เนี่ยจะเป็นรอยต่อเล็กๆเท่านั้นนะคะ แต่ถ้านับจริงๆก็คือมียุคโบราณ ยุคกลาง ยุคใหม่ ยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาถึง ยุคใหม่แล้วนะคะ ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของสงครามโลก แต่ก่อนที่จะถึงในเรื่องของสงครามโลกนะคะ ครูจะมาสรุปให้นักเรียนฟังก่อนว่าพัฒนาการในด้านต่างๆของยุโรปเนี่ยเขามีวิวัฒนาการอย่างไรบ้างนะคะมาดูในเรื่องของพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองก่อนนะคะ ซึ่งนักเรียนตั้งใจดูนะ เพราะว่าวันนี้นะคะจะมีการ ให้ทำแบบทดสอบนะคะด้วยจากสไลด์ตรงนี้เลย พัฒนาด้านการเมืองการปกครองนะคะ ในสมัยอารยธรรมกรีกนะคะ ปกครองแบบนครรัฐนะคะจำได้ไหมว่ามีนครรัฐสปาร์ตานะคะ นครรัฐเอเธนนะ เป็นการปกครองแบบนครรัฐนะคะ แล้วก็ในสมัยโรมันนะคะ มีการใช้กฎหมาย ชื่อกฎหมายนั้นก็คือกฎหมาย 12 โต๊ะ ที่เป็นกฎหมายที่มีการจารึกนะคะ ไว้ที่โต๊ะทั้ง 12 ตัวแล้วตั้งไว้อยู่ตรงกลางเมืองนั่นเองนะ ก็เป็นถือว่าเป็นกฎหมายแม่บทนะคะของยุโรปนะคะ ที่ครูเคยพูดไปแล้วนะ ต่อมานะคะ ในยุคกลางนะคะ หรือว่ายุคมืด สาเหตุที่เรียกว่ายุคมืดนะคะ เพราะว่า มีอยู่ภายใต้อิทธิพลของศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็หลักฐานต่างๆเนี่ยค่อนข้างคลุมเครือมากนะในยุคนี้ แล้วก็เป็นยุคที่สังคมนะคะวุ่นวายไร้กฎหมายนะ เขาบอกว่าในยุคกลางหรือยุคมืดเนี่ย ถ้านักเรียนจำได้นะคะ การปกครองเนี่ยเขาใช้ในระบอบฟิวดัลนั่นเองนะคะ ในระบอบฟิวดัลนะคะ ต่อมานะคะ ระบอบฟิวดัลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นระบบที่ขุนนางเนี่ยมีอำนาจมากนะคะ อย่างที่ นักเรียนจำได้ไหมที่เป็นระบบศักดินาสวามิภักดิ์นะคะ ข้างบนสุดนะคะก็คือเป็นโป๊ปนะคะ หรือว่าสมเด็จพระสันตะปาปา พระมหากษัตริย์ขุนนาง อัศวินนะคะ ชาวนา แล้วก็ทาสติดดินนะ ทีนี้นะคะ อย่างที่ครูเคยอธิบายให้นักเรียนฟังว่าในระบอบฟิวดัลเนี่ยเขาจะอยู่กันแบบเอื้อกัน แต่ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดจริงๆนะคะ ตัดพระสันตะปาปาออกไป เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าในกรอบของระบอบศักดินาสวามิภักดิ์หรือว่าฟิวดัลเนี่ย พระมหากษัตริย์นะคะอยู่ข้างบนก็จริง แต่พระมหากษัตริย์กระจายอำนาจให้กับขุนนางในการจัดการ manor นะคะ หรือว่าดินแดนของตัวเอง จึงทำให้ขุนนางเนี่ยมีอำนาจมากที่สุดนะคะ ระบบฟิวดัลเนี่ยเป็นระบบที่ขุนนางมีอำนาจมากที่สุดนะคะในยุคกลาง ทีนี้นะคะพอเข้าสู่ยุคสมัยใหม่นะคะเข้าสู่ยุคสมัยใหม่น่ะครูเท้าความก่อนว่าหลังจากที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีการเดินเรือไปยังดินแดนต่างๆนะคะก็เริ่มมีการแย่งชิงดินแดนกันเกิดขึ้นจึงเป็นผลพวงทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่1นะคะซึ่งในเรื่องของสงครามโลกนะเดี๋ยวครูจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2แล้วนะคะแต่ละประเทศเนี่ยจึงทำให้เกิดความหวงแหนนะคะในชาติของตัวเองมากขึ้นจึง ในยุคสมัยใหม่เนี่ยก็คือเป็นยุคหลังสงครามโลกเนี่ยเกิดการปกครองแบบรัฐชาติเกิดขึ้นนะคะ การปกครองแบบรัฐชาติก็คือเป็นระบบที่กษัตริย์นะคะมีอำนาจนั่นเองและในสมัยปัจจุบันนะคะก็จะเน้นในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนนั่นเอง ที่นักเรียนเห็นทั้งหมดนะคะ ที่นักเรียนเห็นนะ ครูจะออกข้อสอบนะคะในวันนี้และนักเรียนจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ย มีวิวัฒนาการของเขานะกรีกและโรมันเนี่ยอยู่ในยุคของยุคโบราณนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเราปกครองแบบนครรัฐนะซึ่งอย่างที่ครูเคยบอกว่าในระบอบประชาธิปไตยนะคะเรามีต้นแบบมาจากที่อารยธรรมกรีกนั่นเองเนาะในนครรัฐเอเธนนะคะแต่ว่ายุคที่วุ่นวายที่สุดของยุโรปเลยก็คือจะเป็นยุคกลางหรือว่ายุคมืดนั่นเองอันนี้เป็นในเรื่องของการปกครองนะคะ ต่อมานะนักเรียนดูตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของสมัยโบราณนะคะ สมัยโบราณที่เราเรียนไปแล้วนะคะนครรัฐเอเธนนะคะนครรัฐเอเธนนะก็คือเป็นนครรัฐที่เป็นต้นแบบของประชาธิปไตยนะคะส่วนสปาร์ตาเนี่ยเขาจะเป็นการปกครองแบบ เผด็จการนะคะเป็นเผด็จการทหารนั่นเองนะ นี่นะคะอารยธรรมกรีกอันนี้จะเป็นนครรัฐสปาร์ตานะคะก็จะเป็นแบบชาตินักรบที่ ดูแข็งแกร่งนะคะดุร้ายนะคะ อารยธรรมโรมันนะคะทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะก็อย่างที่นักเรียนเห็นนะคะก็จะมีสิ่งที่โดดเด่นเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของกฎหมาย12โต๊ะนะคะกฎหมาย12โต๊ะอย่างที่เคยบอกไปว่าเป็นต้นแบบของกฎหมายนะคะที่สำคัญของยุโรปนะ เป็นรากฐานของกฎหมายของยุโรปนะคะอันนี้เป็นระบอบฟิวดัลนะคะ ด้านบนนะคะก็คือคิงแต่ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดจริงๆก็คือขุนนางนั่นเองนะคะขุนนางเนี่ยเขาจะได้รับมอบที่ดินจากพระมหากษัตริย์ให้ไปดูแลจัดการบริหารนะคะ อันนี้ก็คือเป็น manor นะคะ เป็น manor ที่ขุนนางเนี่ยเขาจะอยู่ในคฤหาสน์ นะคะ ถ้านักเรียนจำได้นะที่ครูเคยพาไปเที่ยวนะคะ ในยุโรปยุคกลางเห็นไหมปราสาทบ้านเมืองของเขาเนี่ยก็คือจะแบบคล้ายๆปราสาทใช่ไหมคะ ก็คือเป็นลักษณะของ ศิลปะของยุคกลางที่เขาแบบจะเน้นความเหมือนปราสาทในการ์ตูนดิสนีย์เลยนะคะ เขาจะอยู่เป็น manor manor ใคร manor มันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นระบบเศรษฐกิจ เป็นระบบการปกครองนะคะ ในยุคกลางนั่นเอง การล่าอาณานิคมนะคะของระบบรัฐชาติ ก็เกิดการล่าอาณานิคมแย่งชิงกันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นในยุคสมัยใหม่ และในสมัยปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ การเน้นในเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะคะ ประชาธิปไตยนั่นเอง ที่ครูพูดมานะ นักเรียนจะเห็นเลยว่าครบทั้ง 4 ยุคเลยใช่ไหมคะ ในยุคโบราณ ยุคกลาง ยุคใหม่ และยุคปัจจุบัน ข้อแตกต่างการปกครองก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องสังคมและวัฒนธรรมนะคะ สังคมและวัฒนธรรมนะคะของยุโรปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนักเรียน ในช่วงของสมัยฟิวดัลนะคะ มีลักษณะสังคมแบบพึ่งพาตนเอง พึ่งพาตนเองในที่นี้นะคะครูหมายถึงการดำรงชีพนะคะ การดำรงชีพเนี่ยเราต้องพึ่งพาตนเองนะ เพราะว่าในยุคของฟิวดัลเนี่ย เป็นระบบสังคมที่ไร้กฎหมายมากๆนะคะ จึงทำให้ทาสชาวนาต่างๆต้องพึ่งพา อัศวินเพื่อให้เขาปกป้องคุ้มครองนะคะ อัศวินขุนนางเนี่ยเพื่อให้เขาปกป้องคุ้มครองนะ ทีนี้นะคะ อย่างที่ครูบอกไปว่าขุนนางเนี่ยมีอำนาจสูงสุดนะคะ และได้ รับอิทธิพลของศาสนาคริสต์ก็คือศาสนาคริสต์เนี่ยมีอิทธิพลสูงสุด ขุนนางมีอำนาจนะคะ จึงทำให้จะต้องแบบพึ่งพาตนเองในแต่ละ manor เนี่ย คือถ้าขุนนางคนไหนที่เก่งนะคะ นักเรียนเขาจะได้รับการยอมรับจากประชาชน และประชาชนเนี่ยก็คือจะต้องพึ่งพาเขาเพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่รอดนั่นเองนะคะ แต่มาในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ชนชั้นกลางนะคะก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้น ชนชั้นกลางเนี่ยก็คือเป็นพวก ที่ ไม่ใช่ขุนนางนะคะ เป็นแบบบุคคลธรรมดาที่เป็นแบบเป็นชาวบ้าน เป็นชนชั้นกลางที่พอที่จะมีฐานะ พอที่จะมีเงินเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาสังคมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เริ่มมีความเห็นความสำคัญของสิทธิเสรีภาพนะคะ อันนี้ก็คือจะสอดคล้องกับการปกครองเลย เพราะว่าในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็คือจะเริ่มเข้าสู่ยุคปัจจุบันแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกรอบนะ อย่าลืมกรอบของวิวัฒนาการของไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์นะคะ ยุคโบราณสิ้นสุดที่ อารยธรรมโรมันนะคะ ยุคกลาง นะคะ ยุคกลางก็เริ่มสิ้นสุดไปหลังจากเริ่มมีการปฏิรูปศาสนานะคะ ยุคใหม่นะคะ ยุคใหม่ก็จะเริ่มสิ้นสุดหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2จบลงนะคะ ยุคปัจจุบันก็เริ่มเป็นในเรื่องของสงครามเย็นจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของสิทธิเสรีภาพนั่นเอง ในปัจจุบันก็คือจะเน้นในเรื่องของความเท่าเทียมกันมากขึ้นนะคะ เห็นไหมว่ามีวิวัฒนาการนะคะ จากในช่วงแรกพึ่งพาตนเอง โดยที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรอดนะคะ อาจจะพึ่งพาขุนนาง และทีนี้พอเวลาผ่านไปนะคะ คนเนี่ยชนชั้นกลางเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะ และในยุคใหม่ ในยุคปัจจุบันก็เริ่มเห็นความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพ เน้นความเป็นเท่าเทียมกันมากขึ้น ไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะเหมือนในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นในเรื่องของ การล้างบาปนะคะ แสดงถึงศาสนาคริสต์เริ่มมีบทบาทกับสังคมนะคะ เริ่มมีศีลล้างบาปนะคะศีลล้างบาปนั่นเองนะ มาดูในเรื่องของพัฒนาด้านเศรษฐกิจนะคะ ในด้านเศรษฐกิจเนี่ย ในทวีปยุโรปนะคะ นักเรียนเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการสำรวจทางการทะเลมาก เพราะว่านักเรียนจำได้ไหม สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ครูสอนในเรื่องของนักเดินเรือ ก็มาจากยุโรปทั้งนั้นเลยที่เดินเรือไปค้นพบอเมริกา ค้นพบเอเชียนะคะ ค้นพบ ออสเตรเลียนะคะ ก็คือแล้วก็เป็นนักเดินเรือที่สามารถเดินเรือข้ามแหลมกู๊ดโฮปได้สำเร็จนะคะ เป็นผู้ที่เดินเรือรอบโลกเนี่ยก็คือแสดงว่าคนในยุโรปนะคะ หรือว่าทวีปยุโรปเนี่ยประสบความสำเร็จในการสำรวจทางการทะเลมากนะคะ ทำให้เกิดอะไรบ้าง การสำรวจทางทะเลนะคะ ที่ครูสอนไปก็คือทำให้เกิดการยึดครองที่ดิน ทำให้การค้าขยายตัวนะคะ และทำให้มีการ พัฒนาอุตสาหกรรมโดยประเทศ อะไรคะที่เป็นผู้นำในการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นแหละก็คือประเทศอังกฤษเห็นไหมคะว่ามีทุกอย่างเนี่ยเขามีเรื่องราวของเขา ไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นมาไม่ใช่นะคะ นักเรียนก็คือหลังจากที่มีการสำรวจทางการทะเล นะคะ เจอที่ดิน เจอดินแดนใหม่ๆ มีการยึดครอง มีการล่าอาณานิคม มีแหล่งนะคะ แหล่งเก็บวัตถุดิบนะ มีจำนวนคนเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้เกิดอย่างพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะ จึงเป็นต้นเหตุในการปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองนะ โดยการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เรียนไปเมื่อกี้ก็คือเริ่มจากการใช้พลังงานไอน้ำนะคะ และในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็คือเริ่มมีการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ นักเรียนที่เรียนเศรษฐศาสตร์ไปนะ แล้วก็จึงเป็นผลให้นะคะทำให้เศรษฐกิจของทวีปยุโรปเนี่ยเจริญก้าวหน้ามากขึ้นด้วย อันนี้ก็คือเป็นพัฒนาการ เริ่มจากการสำรวจทางทะเลใช่ไหมคะ แต่ในช่วงยุคกลางนะคะ ในช่วงยุคกลางของยุโรปเนี่ย เศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยตกต่ำมาก นักเรียนตกต่ำมากแบบ แย่มากเลย เพราะว่า manor นะคะ หรือว่าเจ้าของขุนนางต่างๆเนี่ยเขามีเงินอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ แล้วก็มีการต้องนำเงินไปชำระภาษีให้กับศาสนานะ ก็คือเป็นยุคที่แบบเศรษฐกิจยุโรปตกต่ำมาก แล้วก็เพิ่งฟื้นคืนชีพมาได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพการสำรวจทางทะเลนะคะ ค้นพบดินแดนต่างๆ ทำให้เกิดการล่าอาณานิคมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็สรุปประมาณนี้นะ และในสัปดาห์หน้านะคะ ครูจะสอนในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะคะ แต่วันนี้นะคะ ครูมีแบบทดสอบที่ให้นักเรียนตอบคำถามจากคลิปวิดีโอนี้เลย คำตอบอยู่ในสไลด์ที่นักเรียนเห็นเลย และให้ตอบใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้มีการเก็บคะแนน 10 คะแนนนะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจนะ แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ หากไม่เข้าใจตรงไหนนะ ให้ inbox มาสอบถามครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ